โน
เถียงกันซะแล้ว
น่า
<laughs>
เอ้ย
มันสิเข้าหู
อะไรมันจะเข้าในกล่อง เอาลง
อีกอีกบอล
เอานี่ขึ้นไป เอานี่ เออ นะ
กลัวกล้องบ่
อ้าว
เกินกล่อง
เกินกล้อง
ไปใช้ง่อยบ่
ตาเอารถใช่ไหมครับ
มาทำงานอะไรเนี่ย ดูเขาใส่รองเท้าใส่อะไรกัน ดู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 
อันนี้มาเยี่ยม
เนาะอันนี้มาเยี่ยม
บอกมากครับ
รองเท้าก็ไม่มีเสื้อแขนยาวต้องใส่นะ
ไม่ก็บอกตั้งนานแล้วนี่
เสียตา
เดินหวานปุ๋ยยังถอดรองเท้าหวานเนาะ จ้างหวานปุ๋ยยางเนาะ
ไปซื้อของยังถอดรองเท้าขึ้นไอ้ร้านเขาเลย
เข้าเซเว่นถอดไหม
ยังไม่เคย
อ๋อนี่
เลี้ยวจะถอดกางเกงไหนจ้ะ
<laughs> เข้าเซเว่นต้องถอดด้วยรองเท้าน่ะ จะรกมันจะเปื้อนของเขา
อันนี้เราทำไมเดียวกันเนี่ย
เออ
เด็กฟังนี่อยู่
ไปละ
ไปไหน
กินข้าวก่อน ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย
กินข้าวก่อนแล้วมาเสียสมองด้วยกันนี่ทำงานนี่ยังไม่ได้คิดค่าแรงเลยเนี่ยนี่
เออ
เออ
ทำให้เขาฟรีนี่3 วันแล้ว
ไม่ทำไอ้ช่วงนี้ทำฟรีก่อนพอมันได้ปุ๊บค่อยคิดดู
เอาให้ได้คิดอะไร
เพราะว่างานมันสร้างไงงานสร้างเนาะ งานมันไม่เดินอ่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย มัวแต่ ลุ้นไอจะซื้อเลข
ตั้งระดับน้ำ
วันเชื่อไหม
ตัวไหน ไปนู่นก็เขาได้อะไรวะ
ว่าทำไมมันตกได้วะ
43บอก
ไม่ซื้อสักบาทเลยด้วยนี่ ไปแล้ว
บ่ายแล้วเนี่ยบอก
นั่นแหละไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ซื้อเลยเหรอ
ได้แค่ลอตเตอรี่เลย2 ใบ วันที่ไปฉีด2 ใบแล้วก็
ถ้าออก800มามันเยอะ
445
43 อัน
ที่ได้ซื้อไหม
ซื้อ100 คูณ 100 คือ4015 ยังไงก็มามาเลขได้ก็เลขได้
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเล่นหวย
ไม่รุ่นเล่นหวย
<laughs>
ไปใช้งวดรถทีนี้ยายนั้นแกไปเอา
มีแรงอ่ะ
รถอะพ่อ
ที่ฝั่งนู้นมันละลายเลยนะ
ป้ายทะเบียนแก
ฝั่งนู้นหมาเที่ยงนะมันละลายนะ
ไอ้นั่นน่ะ เลขบ้านเพาะเลย44อ่ะ
ใช่ไหม
เขาไม่ขายซีอ่ะ
ครับ 43จ้อเขาไม่ขาย44เขาขายอยู่
แหมบอกแต่เซตบอกไม่ซื้อหรอกไม่ซื้อหรอกอิกุดะเฮ้ย544ไอเราบอก445ไปซื้อ544
เซตอย่างนี้แหละเนี่ย เมื่อวานแม่ก็ไปหาเห็ดไอเห็ดขาวได้คุกหนึ่งไอ้ตะกร้าหนึ่ง
ที่นานๆที่ในของนู้น
ช่วงนี้กำลังบื้อพี
น้องเฉยๆเนี่ย่
ถูกแค่12ล้านไอ้6ล้านผมถูก12ล้านเนาะ
อืม เอาเข้าไป
วันนี้เลยวันนี้เลย
มันบอกว่ามันทำมันถูกหวย12 ล้านมันจะทำคอนกรีตเข้าบ้านมัน ตาเอ้ยกูปูพรมแดงอยู่เลยตา
ว่าทางยังเละเลยนะพี่ทางเข้าบ้านมา
กูปูพรมแดงเลยแหละ เอาไงต่อวะ
เอาเกียร์ตัวนี้เลยปะ เกียร์แล้วเต็มจะได้เต็มเต็มไปหรือจะเต็มเต็มไว้กด
จ้า
ยังไงต้องกดแล้วเกียร์
เนี่ย ไอ้เจี๊ยไม่เจี๊ยอะไร เมียนบอลเจี๊ยเลย ฮะ
เจีย
เออ เฮ้ยเป็นบอลเจี๊ยเลยนะ ตัดเลยมั้ง
เลยตัดเลยตัดเลย ถอดก่อนก็ได้นี่ถอดออกก่อน
อืม
เราไม่ได้มา
ฮะ
แม่หมู
แม่หมู อยากได้ลูกหมูไหม
ไม่ก็เกียร์ลูกนี้แหละแต่จะเอาลูกให้มันต่ำนิดนึง ลงให้มันต่ำนิดนึง
ให้มันต่ำกว่านี้
ต้ามันใจที่แต่ที่ได้
ยีคันนี้ไม่ได้ทำ มั่ว
วางด้วยเด้อ
เออ
โอ้ ตาแม่งโคตรเกียร์
สวย
โอ้
เงินที่ในกระเป๋าไหน
โคตรเกียร์เลยวะ <laughs> แล้ว
ร้อยเอาบล็อกเข้าดิ
<laughs>
ต้องขายนะ
สายไฟนี่
เอาเกียร์ลง
เกียร์ดิ
เดี๋ยว
เมียนบอลเจียดิ เมียนทำบอลเจีย
เราตั้งตรงนี้ได้เราจะทำที่นั่งทีนี้มันจะ
อืม
ได้รู้เลยรู้ตำแหน่ง
ทำรื้อทำรื้อขั้นแรก
เขาทำอะไรไม่ได้
เอาอะไร
โอ้ช้างมันอพยพมาจากไหนไม่รู้
ไปทางเรื่อยๆดิ
รีบทำเอง
ใส่หัวลิกจะมาใส่เกงขาสั้น
<laughs>
ช่วยนะคะ
รองเท้าอยู่ไอ้กางเกงอยู่ในเมือง
ตาเทียบประคองเนี่ย
เออ
ยังมาไม่ถึง
อืม
ส่งคนไปเอาอยู่เมืองอยู่จริง
เคอรี่กำลังมา
เจอรี่กำลังมา
เคยเอ็กซี่ ตายพอ
โอ้ อันนี้เอาลงอีกวะครับนี่
ครับว่าจะเอาลงดิ เอาลงให้มันต่ำนิดนึง
พอพอพอเออ
ให้มันได้
สุดแล้วนะลอง
อ๋อ
ระดับตรงนี้นิดนึง
ตีแล้ว ก็จะให้มันขึ้นไว้จังนิดนึงให้มันเนียน
เหลือยกออกเลยมันจะได้ไม่ตกใส่ขากัน
ตัดนี้ออกก่อนยกออก
อยู่ไกลแน่
ตัดไหนตัดนี่เลยมั้งนี่
ตัดเลย
นั่นแหละบอก ตัดนั่นแหละ แล้วก็ทำใหม่ ทำขามันใหม่
เราได้ช่วยเนี่ยได้
นะ
ข้าวแล้ว
เออนั่นแหละพี่จะไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมา เดี๋ยวให้แม่พี่ไปเก็บเห็ดรอ หาเห็ดขมกินนะ
ผมหวานหวานเลยดีโบเออ
กินกระบองเพชรว่ะ ไอ้อะไรนะบอระเพ็ดเออ
บอระเพ็ด อยากกินผมกินบอระเพ็ดมาหน่อย
ผมสองอัน
ต้มใส่บอระเพ็ดเลยเนาะ
ไปยังไม่ใช่น่ะ
ตัวนี้ไม่เชื่อไหมมันได้เลยบทตัวนี้เนี่ย
ไปเช็ค ไปเช็คหัดซื้อหัดอะไรบ้างเนอะ
ไม่ใช่หายหน่อย
ยืมตลอดเลย
อะไรมันสวยๆกันเด้อ
ไม่มีไฟแช็กแต่ก็มีบุหรี่อยู่เด้อ ดีกว่าไอ้เดินถือแต่ไฟแช็กมาสูบน้ำเนสูบน้ำเน
สูบน้ำเน่
อยู่แบบนี้ดิ
นัวบอ
บรีดูตัวดิ
กินก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยบอลเปิดแก๊สด้าเปิดแก๊สด้วยนะ
โอ้หนอ
แก๊สหมดว่ะ
หมดที่ไหนตู่
แกงฟูดเลยใช่ไหม
เหลือเป็นถังนี่นะ
แต่ไม่ได้เปิด
เค
เอา
มาเสียสมองด้วยกันเลย
<laughs>
การงานสร้าง
มันจะออกมาเป็นรูปยังไงเนี่ย
ต้องติดตามต้องติดตาม
<laughs> ติดตาม โอ้เกียร์ทำสีเลยป่ะ สีอะไรนี่ ฮะ
สีสามเหลี่ยมนั่นเนี่ย ที่มันเหลือกับ
ทำเกียร์ฮะ
การนิดหนึ่งก็ดีกว่าทิ้งเอาไปปาดเล่นนะ
เอออาม่า พอดีเลย
ครับ คือไทยเหมือนกัน
โอ้เฟืองท้ายสีเหมือนกันเลย
โอ้ถ้าเช็ดนี่อย่างสวยนะเนี่ยนะ
ใช่ไหม
นี่
ไหนลองเช็ดดู ว่าฝุ่นเกาะ
นานแล้วโนต้องไม่นานแล้วโน
ดูว่า อันนี้ออกม่วงม่วงมุกมุกเนาะ
ก็สีสามเหลี่ยมไงตัวสามเหลี่ยมน่ะ
สามเหลี่ยมไอ้เหลือบเหลือบนะ
สามเหลี่ยม ใช่ตัวนั่นแหละ
เอเลี่ยน
สีเลี่ยนน่ะนะ
เออนี่โอ้พี่แตนทำสีนี้เลยแจ๋ว
ว่างั้นเลยนี่
เนาะ
ว่างั้นเลยนี่
ผมว่าสวยดิ
นี่มาดูตรงนี้ถึงจะเห็นว่ามันเป็นเหลี่ยม
เออว่ะเหลือบเออเหลือบแบบนี้น่ะ
เห็นไหม มีเขียวมีม่วงมี
อันนี้เหลือบสว่างสว่างเนาะ
ครับ
สวย นี่ทำสีนี่แหละ
จะทำไม้ลิตรตั้ง1,800
ผมยังไม่เห็น <laughs> ลิตรตั้ง 1,800 มันเลว
ลิตรตั้ง1,800
ไม่ได้ตัดสินก็คือเลย
<laughs> เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ